สวัสดีครับ วันนี้ช่องรถบ้านพาเที่ยวยังอยู่ที่ เมืองพระตะบอง ในกัมพูชาครับเป็น อี พี สอง อี พี นี้นะครับเขาจะพาไปดูจุดจอดนอนในเมืองพระตะบอง การหาจุดจอดนอน อย่างไรให้ปลอดภัย การทิ้ง ของเสียในห้องน้ำ การเติมน้ำมันนะครับ การใช้เงิน ในประเทศกัมพูชา แล้วก็จุดสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ
ตอนนี้ผมใช้ความเร็วอยู่ที่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อยากให้ท่านฟังเสียงรบกวนดูว่าเวลาใช้ความเร็ว เก้าสิบ แล้วเสียงรบกวนจากลม จากเสียงสั่นสะเทือนของอุปกรณ์ต่างๆในรถมันดังยังไงนะครับ ผู้ใช้รถบ้านทุกคนจะต้องเจอนะครับ เสียงพวกนี้ หรือว่าคันอื่นเขาไม่มีผมก็ไม่แน่ใจนะครับ คันของผมเจอเคยไปปรึกษาช่าง แต่ช่างบอกว่าแก้ไม่ได้ ก็ใช้ไปใช้มาจนชินครับ เข้าวงเวียน ย้อนเข็มนาฬิกา ให้รถในวงเวียนไปก่อน ตรงนี้มีร้านอาหารมีหมูกระทะ มีที่จอดข้างทางนะครับ ดูน่าจะปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวเราวนไปหาที่อื่นก่อน ถ้าไม่ได้นะก็จะมาจอดแถวนี้นะครับ ตอนนี้ผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายไปต้อง ไปชิดขวา มันจะหลงกันก็ตรงพอเลี้ยวซ้ายเราไปชิดซ้ายนี่แหละครับ แล้วแล้วคืนนี้ ผมก็ได้จุดจอดนอนแล้วนะครับ เป็นข้างโรงแรมนะครับ คุยกับรปภแล้วบอกว่าให้จอดนอนได้นะครับ โชคดีรปภพูดไทยได้เคยอพยพไปอยู่ที่ ไทยตอนที่เขมรแตก ส่วนมากถ้าเกิดว่า ผมไปที่ ที่ไม่ได้จองไว้ล่วงหน้าหรือว่าในตัวเมืองนะครับจะหาที่จอดยากผมก็จะหา หน้าโรงแรม เข้าในซอยหน่อยนะครับ จะได้ไม่ต้องวุ่นวายแล้วก็โรงแรมใหญ่ๆ มันก็จะมีรปภคอยดูแลนะครับ เราก็ไปคุยกับรปภว่า ผมขอจอดด้านนอกโรงแรมนะ ซึ่งเป็น ถนนสาธารณะเป็นที่จอดรถสาธารณะนะครับไม่ได้ใช่โรงแรม ที่จอดรถในโรงแรมเราก็ต้องเข้าไปด้านใน ตรงท้ายที่จอดก็มีร้านอาหารกิน คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ก่อนนะครับ ตื่นเช้ามาภารกิจแรกที่ผมจะทำก็คือ ต้มน้ำกินกาแฟนะครับ แต่ใช้เตาแก๊สนะครับ เดี๋ยวจะออกไปเดินดู วิถีชีวิตตอนเช้าของ คนพระตะบองนะครับว่า ตอนเช้าเขาใช้ชีวิตกันอย่างไรนะครับแต่ว่า เครื่องจักรจะทำงานได้ต้องกินกาแฟก่อน ด้านหน้าโรงแรมก็จะเป็นสวนสาธารณะนะครับ วิถีชีวิตของคนพระตะบองที่นี่ตอนเช้าเขาก็จะมาออกกำลังกายกันนะครับ วันนี้เช้าพอได้ออกกำลังกายพอได้เหงื่อซึมๆนะครับ เดี๋ยวจะไปเที่ยว เจ้าพระยา อภัยภูเบศรที่สร้างไว้ก่อนอพยพกลับ ไปจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ พอท่านไปที่ปราจีนบุรีนะครับ ท่านก็ไปสร้างไว้อีก หนึ่งตึกซึ่งแบบเดียวกันเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร มีปืนใหญ่ สองกระบอกอยู่ด้านหน้านะครับ เข้าไปเที่ยวตึกเจ้าพระยานะครับ ก็จะมีขาย บัตรเข้านะครับบัตรกี่บาท คนละกี่เรียว ห้า หมื่นสองนะครับหมื่นสองประมาณ
สามดอลลาร์
สามดอลลาร์
ค่ะ
หรือว่าร้อยร้อยยี่สิบบาท
ค่ะร้อยยี่สิบบาท
ประมาณร้อยยี่สิบบาทนะครับต่อคน รถสามารถจอดได้ด้านหน้าเนาะ นี่นะครับตั๋ว ราคาร้อยยี่สิบบาทนะครับหรือว่าสามดอลลาร์นะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ
Yeah, I wait, yeah. The picture.
เจ้าพระยาอภัยภูเบศรเนี่ย
Yeah. And Cambodia កំពង់ឈូមអភ័យវង្ស
อภัยวงศ์ yeah uh, in ปราจีนบุรี
Yeah, បាជីនបុរី The same.
same
Yeah, same, same.
yeah อ๋อ I
Uh,
come from ปราจีนบุรี
oh yes. <laughs>
ที่นี่ก็มี รูป
Building uh, បាត់ដំបង province nineteen oh five.
อือหือ
បាជីនបុរី nineteen oh
อ๋อ
nine. Yes.
อ๋อ มีรูป เจ้าพระยาอภัยภูเบศร ตั้งให้เคารพสักการะอยู่นะครับ ที่นี่เขาก็ยังนับถือนะครับท่าน ตระกูลอภัยวงศ์นะครับ ปกครองพระตะบองมาเป็นเวลา ร้อยปีนะครับร้อยกว่าปีนะครับ ข้างล่างก็ จะจัดแสดง รูปภาพ คนสำคัญนะครับ อ่า
This music Cambodia.
แคมโบเดีย
The name ចាប់បៃ
จะไป
ចាចាប់បៃ
เนมชื่อว่าจะไปนะครับ เป็นเครื่องดนตรีของ กัมพูชานะครับอย่างใหญ่นะครับแสดงไว้ที่นี่ โคมไฟก็ตั้งแต่สมัยเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับ พาไปดูชั้นสองนะครับชั้นสอง บันไดขึ้นชั้นสองอยู่ด้านข้างนะครับ ตอนนี้เขาเปิดให้เป็นที่ท่องเที่ยวแล้วครับไม่ได้ใช้งานแล้วนะ บันไดขึ้นชั้นสอง ฮัลโหล มีนักเรียนมาชมพอดีเลยนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าประตูทางเข้าติดม่านนะครับ ลักษณะคล้ายที่เจ้าพระยาอภัยภูเบศรเราเลยครับ โอ้ ห้องนี้จัดแสดง ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะ ห้องนี้คล้ายๆห้องพระนะ มีจัดแสดง อาวุธ มีด ธนู ดาบไว้นะครับ เมื่อห้องต่อไป เป็นห้องน้ำสองห้องนะครับ ถัดจากห้องน้ำมาก็จะเป็นห้อง แสดง บ้าน แบบต่างๆไว้นะครับคล้ายๆทรงไทยเหมือนกันนะครับ มีปัญญา อันนี้คล้ายไทยที่สุด นี่ห้องหมกชั้นสองนะครับก็ยังจัดแสดงรูปเจ้าพระยาอภัยภูเบศรไว้อยู่ครับ ห้องนี้ ปล่อยไว้โล่งๆแล้วก็มีการจัดแสดง ชุดประจำชาติเขมร ในยุคต่างๆนะครับ เพดานโล่งๆนะครับ มีโคมไฟ ประตูหน้าต่างทำจากไม้ครับ มุมนี้เหมือน เละเลยนะครับ มองจาก ระเบียงไปนะครับระเบียงชั้นสอง ไปยัง ตัวเมืองพระตะบองนะครับ อันนี้มองเข้ามา ลายก็จะเป็นลายเดียวกันกับ ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาตอนนี้นะครับ สีก็ยังสีเดียวกันอยู่ เรา กำลังจะผ่านวงเวียนที่เป็นสัญลักษณ์ของ จังหวัดพระตะบองนะครับคือวงเวียนพระตะบองนะครับ ที่มี ยักษ์ถือกระบอง มีชาวบ้านเข้ามาไหว้นะครับ วงเวียนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะหาที่จอดรถ มาไหว้วงเวียนพระตะบองเหมือนกันนะครับ นี่นะครับวงเวียน พระตะบอง ที่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดพระตะบองนะครับ เขาก็จะมาขอพร จาก ยักษ์ตนนี้นะครับ อันนี้เราจะ ทิ้งของเสียนะครับ เรามาจอดที่ปั๊มปอตอทแล้ว นะครับ ก็จะใช้ห้องน้ำในปั๊มนะครับเป็นที่ทิ้งของเสียนะครับ ก็เปิดง่ายๆนะครับ นี่ กล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ ยกออกมาแค่นี้เองครับ ยกออกมา ปึ๊บ ก็แค่นี้นะครับ ก็ลากเป็นกระเป๋าไปได้ มีล้อนะครับ สามารถลากมาทิ้งได้ครับ เราก็จะบิดท่อนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิดฝาออก วิธีใส่นะครับก็ ง่ายนะครับ ใส่มือเดียวก็ได้นะครับ นี่ แค่นี้นะครับ แค่นี้ก็ ล็อกเข้าที่แล้วนะครับ ปิด เป็นอันจบ ขั้นตอนในการทิ้งของเสียนะครับ มี เอฟ ซี ถามมาทำอย่างไรก็สาธิตให้ดูแล้วครับ เราจะมาเติมน้ำมันดูนะครับ ว่ามันลิตรเท่าไหร่นะครับ จะเติม เบนซินนะครับ เฉพาะเครื่อง generator นะครับ เพราะว่าน้ำมัน ดีเซลเรายังมีเหลือ ทำไมพูดไทยได้อะ
อยู่เมืองไทยยี่สิบปีแล้ว
เอาละโอ้ โอ้ โอเค
แต่ว่าเงินน้อยกว่า
ใช้บัตรรูด
ใช้ใช้บัตรพูดใช่ไหม
ใช่เป็นเป็นเท่าไหร่
เป็นเงินดอลลาร์เลยพี่
อ๋อ
สิบสองดอลลาร์
สิบสองดอลลาร์
ห้าสอง
อ๋อที่นี่เขาคิดเป็นดอลลาร์เนาะ
ใช่ใช่
ลิตรหนึ่งกี่ดอลลาร์
ก็ไอ้นี่ก็ลิตรเนี่ยราคาเนี่ยหนึ่งจุดสอง
หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสองหนึ่งดอลลาร์
สองหนึ่ง
หนึ่งจุดสองหนึ่งดอลลาร์นะครับราคาน้ำมันเบนซินที่นี่
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
โอเค ตอนนี้เรากำลังจะผ่านด่านเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรนะครับ ดูว่าเขาจะเรียกตรวจไหม หรือว่าจะตรวจเอกสารอะไรบ้างนะครับ ข้างหน้า ตรวจรถ ของกัมพูชา คันของเราโบกให้ผ่านครับ ไม่ตรวจนะครับเห็นหลายที่แล้วนะครับ เจ้าที่อำนวยความสะดวก จราจรอย่างเดียวโบกอย่างเดียวนะครับไม่มีเรียกเรียกตรวจใบขับขี่นะครับ ที่นี่ดูแลนักท่องเที่ยวดีนะครับ ขั้นตอนขากลับนะครับ ก็ไปติดต่อศุลกากรกัมพูชา เพื่อเอาเอกสารที่เขายึดไว้ จากนั้นก็ไป ตม.ของกัมพูชาก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ พอเข้าไทย ก็ไปตม.ไทยก่อนนะครับซึ่งมีช่องพิเศษนะครับ ประทับตาเข้าเสร็จก็ นำเอกสารไปคืนศุลกากร เพื่อให้เขาตรวจว่าเราเอารถมาแล้วไม่ได้ไปขายนะครับ จากนั้นก็ นำเข้านำขับรถเข้าประเทศไทย คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ